ในการเริ่มใช้ Google Form นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเสริมของ Google ลงไปใน Google Form ก่อน นั่นก็คือเราจะต้องหาในแอปพลิเคชันของ Google Form นะครับ เข้าไปหาในส่วนนี้ที่เป็นจุดๆตารางตารางเนี่ยนะในเมนูของ Google นะครับ พอไปถึงปุ๊บมันจะมีคำว่า More from Google ให้เราเข้าไปที่ Explorer of Products แล้วก็ลองดูว่าอันไหนมี Google Form ก็เลื่อนลงมาดูอ่ะ Google Form จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้ คลิกไปก็ให้ใช้ Go to Google Form คลิกไปหนึ่งที พอคลิกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้อง create งานชิ้นใหม่ขึ้นมา เราก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกครับ พอเราคลิกไปที่เครื่องหมายบวก มันก็จะ create หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์เลย step แรกเป็นการสร้างชื่อไว้เนาะ เวลาเราหาใน Drive ของเรา step ที่หนึ่ง ตั้งชื่อ Google Form เลย เมื่อเราตั้งชื่อหัวข้อเรื่องของ Google Form เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำตามตั้งชื่อแบบฟอร์มของเราว่าเราใช้แบบฟอร์มในการประเมินอะไร หรือแม้กระทั่งการทำแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนของเด็กๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตั้งชื่อไปเลยบลาบาบา บรรทัดที่สองอาจจะใส่คำชี้แจงก็ได้นะครับ เราก็ใส่ไปเลยคำชี้แจงบลาบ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 าไปตามนี้ เพื่อเรียบร้อยแล้วในส่วนแรกเราอาจจะใส่วัตถุประสงค์ของการทำแบบประเมินครั้งนี้หรือการทำกิจกรรมครั้งนี้หรือการดำเนินโครงการครั้งนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ใส่วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม แล้วก็ข้อที่สี่ตามมาเรื่อยๆ จนครบตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ เสร็จแล้วเราต้องการจะให้มันเลื่อนไปถึงหน้าที่เราเริ่มทำการสำรวจข้อมูลจริงๆเราก็จะไปที่เพิ่มส่วน มันก็จะแยกส่วนออกมาอย่างนี้ครับ ส่วนแรกเราก็พิมพ์ว่า ตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่ง แล้วก็ชื่อว่าข้อมูลทั่วไป ในการออกแบบแบบสำรวจทั่วไปอะครับก็จะสิ่งแรกเราจะต้องทำการรู้ข้อมูลทั่วไปของผู้ที่ตอบแบบสำรวจก่อน เราก็มีคำชี้แจงว่าเราจะให้เขาทำอะไรจะให้เขาติ๊กถูกในช่องว่างจะให้เขากากบาทหรือจะให้เขาเลือกคำตอบ อย่างเช่นข้อแรกเรื่องของเพศ เพศก็จะมีเพศชายเพศหญิงแล้วก็ไม่ระบุเพศ เราก็ทำเรื่องเพศ และเราก็เลือกวิธีการตอบเราก็เลือกเป็นแบบติ๊กถูกในช่องว่าง ติ๊กถูกในช่องว่างก็จะมีเพศชาย เพศหญิง มันก็จะขึ้นถ้าเป็นแบบสำรวจโดยทั่วไปอะครับที่มันใช้กันบ่อยๆทาง Google เขาก็จะมีขึ้นไว้ให้เลยเราก็เพียงแค่คลิกตรงแท็บสีน้ำเงินเขา จะมีตรงนี้ครับคำว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นให้เลื่อนที่จำเป็น ถ้าไม่ทำตรงนี้มันก็ไม่สามารถเลื่อนไปข้อต่อไปไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นต่อมา เพิ่ม ให้เราไปที่ตั้งค่าครับ เราต้องการรวบรวมอีเมลจากผู้ตอบไหมถ้าไม่ต้องการก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องติ๊กครับต้องการเพียงตอบครั้งเดียวก็ติ๊กไป ลักษณะการนำเสนอแสดงแถบความคืบหน้าด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำเป็นแบบทดสอบก็ไม่ต้องเลื่อนครับแล้วก็บันทึก ถ้าเราจะเพิ่มแบบข้อมูลเพิ่มก็กดเครื่องหมายบวก แล้วก็เพิ่มข้อที่สองเข้าไป ข้อที่สองเราจะใช้อีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีนี้เนี่ยจะเป็นวิธีของการเลือก อาทิเช่น จังหวัด ที่เกิด เราก็สามารถเป็นข้อมูลที่ตายตัวอยู่แล้วอะครับ สามารถเลือกเลื่อนได้ แต่ว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลหรือฐานข้อมูลให้เขาก่อน ถ้าสมมติว่าจังหวัดที่เกิด เราก็ต้องกรอกข้อมูลให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ก็มีกรุงเทพมหานคร กระบี่ กำแพงเพชร ไปเรื่อยๆครับ จนถึงยะลาปัตตานีนู่นเลย ให้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ แล้วก็เวลาที่มันแสดงผลเราสามารถที่จะเลือกเลื่อนเอาได้ครับ แล้วเราก็ใช้คำว่าจำเป็น คลิกไปที่เครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มส่วนของ แบบสอบถามในข้อที่สามครับ ข้อที่สาม เราก็ เลือกเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการตอบ ก็จะใช้เป็นวิธี การอัปโหลดข้อมูลลงไป ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดข้อมูลที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ Word ไฟล์รูปภาพ หรืออะไรพวกนี้นะครับ ในครั้งนี้เนี่ย ผมกำหนดให้อัปโหลดเป็น รูป คิว อาร์ Code ที่แสดงถึงตัวท่านนะครับ เราก็พิมพ์คำว่ากรุณาอัปโหลด คิว อาร์ Code ของคุณ เลือกอัปโหลดไฟล์มันจะบอกว่าให้ผู้ตอบอัปโหลดไฟล์ที่ได้ได้ ก็อัปโหลดเลยครับ แล้วก็ อนุญาตหรือ การอัปโหลด รูปภาพก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหน้าเราอัปโหลดลงไปก็ได้ครับ แล้วก็ ติ๊กไปที่ ไฟล์บางประเภท เราเลือกเอาเฉพาะ ไฟล์รูปภาพเท่านั้น แต่บางคนอาจจะมีการอัปโหลดคลิปวิดีโอ อัปโหลดเสียง อัปโหลดงานนำเสนออะไรพวกนี้สามารถใช้ได้กับแบบทดสอบของเด็กๆอะครับ เสร็จแล้วก็เพิ่มส่วนที่สอง ส่วนที่สองหรือตอนที่สองอาจจะเป็นแบบสำรวจความพึงพอใจ แบบนี้ครับ ก็จะมีรูปแบบการตอบ ด้วยกันทั้งหมด เอ่อ สามรูปแบบ ซึ่งทาง Google Form อะครับ เขามีไว้ให้ด้วยกันทั้งหมด สาม รูปแบบหลักๆ แบบสำรวจความพึงพอใจและเราก็ใส่คำชี้แจงเข้าไปครับ ว่าจะให้เขาเลือกคำตอบ แบบไล่จาก มากไปหาน้อย หรือน้อยไปหามาก หรือจะแบบ เอ่อเป็น สี่เหลี่ยม เป็นคอลัมน์เป็นแถว ให้ติ๊กเป็นแถวสองแถวก็ได้ครับ แบบแรกก็จะเป็นที่ผมเลือกมาก็คือ แบบ ให้เลือกเป็นแถว ไม่ใช่สิ แบบ สเกลเชิงเส้น สเกลเชิงเส้นเนี่ยเอาไว้แบบเรียงจาก น้อยไปหามาก หรือจะกลับกันก็ได้ จากมากไปหาน้อย ส่วนใหญ่ก็จะใช้ หนึ่งถึงห้า ตาม ลิเคิล เลขหนึ่งก็จะเป็นน้อยที่สุด เลขห้าก็จะเป็นมากที่สุด ประมาณนี้นะครับ เราก็เลือกที่จำเป็น เพิ่มข้อที่สองเข้าไปครับ ข้อที่สองผมจะใช้เป็นแบบ สี่เหลี่ยมอะครับ ที่มันมีทั้งตารางตัวเลือกอะครับ ที่มันเป็น ตารางให้ เลือก ตั้งแต่ หนึ่งถึงห้า ครับ ด้านที่สองจะเป็น คิดก่อน บริบทการให้ ความรู้ ของ ของอะไรดี ของใครวะ ของครู อ่ะ มันเป็น ก็เราก็เลือกมาที่ แบบตารางในส่วนของโรหรือส่วนของแถวอะครับ ก็เป็น ข้อเป็นเรื่องที่เราจะให้ ผู้รับการประเมินนะครับ เป็นคนทำ เป็น เป็น เป็นคนอ่าน ข้อ อ่ะ อันนี้คือ วิชา อะไร ส่วนคอลัมน์ครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะมีแค่ห้าคอลัมน์ ก็คือ มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อย น้อยที่สุด ประมาณนี้ครับ วิชาที่สองก็จะเป็น วิชา วิ่งรอบสนาม อันนี้เป็นวิชาที่ยกตัวอย่างมานะครับ โดยส่วนใหญ่อะครับ แถวหรือโรอะครับ จะมีจำนวนข้อมากกว่าคอลัมน์ ก็คือเราจะใช้คอลัมน์เพียงแค่จากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดเท่านั้นนะครับ ถ้าถามว่าลักษณะแรกที่เป็นเชิงเส้นกับเป็นแบบตารางอ่ะ มันต่างกันยังไง ในเมื่อมันก็ หนึ่งถึงห้า เหมือนกัน คือมันสามารถเพิ่มได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแสดงผลนะครับ มันจะแสดงผลออกมาในอีกคนละรูปแบบ เดี๋ยวเราจะมีส่วนแสดงผลให้ ให้ ให้ท่านได้ดูนะครับ ต่อมาด้านที่สาม ด้านที่สามจะเป็นบริบทอะไรดีวะ จิตใจ ก็เราจะใช้วิธีตารางกิจอะครับ ตารางกิจก็คือเหมือนที่เราเคยทำแบบตารางติ๊กถูก สมัยเด็กๆที่มีข้อแล้วก็มีติ๊กถูกมากที่สุดกับน้อยที่สุด เงี้ยครับ ก็มีครูเข้าใจนัก ครูเข้าใจเด็กมากๆ มากที่สุด กับครูไม่เข้าใจเด็กมากๆ แล้วก็น้อยที่สุด เอ่อ คำถามทั้งหมดนะครับ ใน ใน ในคลิปวิดีโอนี้ที่ผมสตรีมมาเนี่ย มันเป็นแค่คำถามสมมุติเฉยๆนะครับ อย่าใส่ใจกับมันเนาะ แล้วก็ เอ่อ เลือก ต่อมาเพิ่มอันสุดท้าย จะเป็น เอ่อ เพิ่มอันสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่อะครับ ในแบบสอบถามจะต้องพ่วงด้วยคำเสนอแนะนะครับ เอ้ย คำเสนอแนะนะครับ หรือคำแนะนำจากผู้ตอบแบบสำรวจ ก็ในส่วนของคำเสนอแนะหรือคำแนะนำนะครับ จำเป็นหรือไม่จำเป็นก็ได้นะครับ บางท่านอาจจะขยันพิมพ์ก็มี บางท่านไม่ขยันพิมพ์ เราสามารถเลือกธีมได้ครับ จะใช้รูป ที่เขาทาง Google Form มีไว้ให้ก็ได้ตามนี้นะครับ เนี่ยครับ ภาพเยอะมาก มันก็จะเปลี่ยนไปตามธีมที่เขามีไว้ให้ หรือเราสามารถอัพรูปส่วน เอ่อ ส่วนที่เราออกแบบไว้ก็ได้หรือเราจะดูโฟโต้ที่เราเคยอัพโหลดไว้ แล้วก็เลือกสำหรับ อะไรสักอันนึงอ่ะสมมุติเลือกอันนี้สำหรับเด็ก ครับพออัปโหลดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนธีมให้เราเราก็รู้สึกเอ้ยสีมันแรงไปเราก็เลือกสีใหม่อย่างเงี้ยได้เหมือนกันครับ แล้วเราก็ลองดูซิว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ชื่อฟอร์มแบบการประเมินโครงการ แล้วเราก็ลองเช็คดู ถัดไป ชื่อฟอร์มแบบประเมินโครงการตามที่เราพิมพ์ไหมถูกต้องไหมเป็นการตรวจก่อนที่เราจะส่งให้กับผู้รับการประเมินนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถติ๊กได้เลยลองติ๊กเลย เพศ คงไม่มีใครเพศทั้งชายหญิงหรือไม่ต้องการระบุเพศนะครับโดยส่วนใหญ่เขาก็จะติ๊กแค่อันเดียวกันเนาะ เราก็พิติ๊กไปอะไรก็ได้สักอันหนึ่ง ติ๊กติ๊กไป แล้วก็ส่วนจังหวัดที่เกิดก็เห็นไหมครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดที่เราทำไว้เราก็สามารถเลือกได้อัปโหลดเราก็เลือกอัปโหลดสักรูปนึง อะไรก็ได้เลือกมา ฟึบของผมก็ เดี๋ยวนะคิดก่อน เนี่ยตอนนี้อัปโหลดแล้วเน็ตค่อนข้างเร็ว ถัดไป ก็เป็นเริ่มทำแบบทดสอบในตอนที่สองครับก็ลองติ๊กดูมั่วๆไป เห็นไหม ลักษณะของมันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้น้อยสุดน้อยสุด อ่าแล้วก็ พิมพ์เลยไม่มี แล้วก็ส่งเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนี่คือส่งเรียบร้อยแล้วครับเราสามารถสามารถไปดูผลได้ตรงนี้ ตรงที่ การตอบกลับอะครับ ผู้ที่สามารถที่จะดูการตอบกลับได้นั้นเนี่ยมีเพียงแค่ผู้ที่สร้างฟอร์มมาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถเข้าไปดูได้ คนที่เป็นคนสร้างฟอร์มหรือคุณครูคนไหนที่สร้างแบบทดสอบครับสามารถเช็คได้เท่านั้น อย่างเงี้ยครับเรียบร้อย